สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเรื่องราวของโจเซ่ มูรินโญ่ในคลิปเนี่ยบอกเลยหลังจากที่ผมได้เรียบเรียงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มานั่งไล่ดูหัวข้อ bullet ที่ผมได้จดออกมาเนาะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันประวัติของบ็อบบี้ ร็อบสันหรือว่าประวัติของโจเซ่ มูรินโญ่กันแน่วะเนี่ย คือมันเป็น story ที่แบบ พูดถึงบ็อบบี้ ร็อบสันเยอะมากๆอ่ะแล้วมันก็ทำให้ผมเข้าใจเลยว่าโจเซ่ มูรินโญ่เขาเคารพแล้วก็ ชื่นชมบ็อบบี้ ร็อบสันมากจริงๆและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมและเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ หลังจากที่บ็อบบี้ ร็อบสันเขาโดนไล่ออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนเขาก็ได้เริ่มงานที่ปอร์โต้แทบจะทันทีเลยแต่แทนที่เขาจะเอาตัวของมานูเอล เฟอร์นันเดสไปที่ปอร์โต้ด้วยเขากลับเลือกที่จะเอาตัวของโจเซ่ มูรินโญ่ไปเป็นมือขวาของเขาแทน และในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ปอร์โต้มันได้มีอยู่เกมหนึ่งครับที่บ็อบบี้ ร็อบสันเขาได้ drop กองหน้าตัวความหวังของทีมที่ชื่อว่าโดมิงโกส ปาเซียงเซียเป็นตัวสำรองและในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งมันถูกส่งตรงมาที่สโมสรเขียนจ่าหน้าว่าถึงผู้จัดการทีมบ็อบบี้ ร็อบสันก่อนที่เขาจะได้เปิดมันออกมาอ่านเนื้อหาใจความในจดหมายครับมันก็ถูกเขียนด้วยข้อความที่ปราณีตมากๆมันเป็นข้อความที่อ่านแล้วรู้สึกได้ถึงความเคารพอย่างยิ่งเลยและมันก็เป็นข้อความที่อธิบายถึงความผิดพลาดของบ็อบบี้ ร็อบสันที่เขานั้นตัดสินใจ drop โดมิงโกส ปาเซียงเซียเป็นแค่ตัวสำรองและก็ยังรวมถึงการอธิบายถึงข้อมูลบางส่วนของเกมว่ามันมีจุดไหนบ้างที่พลาดไปในวันนั้นมันมีเขียนถึงสถิติตัวเลขข้อมูลทุกอย่างเลยที่ถูกวิเคราะห์ออกมาอย่างละเอียดยิบบ็อบบี้ ร็อบสันกับโจเซ่ มูรินโญ่ก็ค่อยๆเปิดอ่านมันครับแล้วก็ยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือความจริงก่อนที่เขาจะติดต่อไปหาคนที่เขียนจดหมายให้มานั่งพูดคุยด้วยและปรากฏว่าเจ้าของจดหมายฉบับเนี่ยมันคือเด็กอายุ 16 ปีที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนที่ไหนมาก่อนเลยแต่มันก็ทำให้บ็อบบี้ ร็อบสันประทับใจมากๆจนสุดท้ายเขาได้มอบงานในสโมสรให้กับเด็กคนนั้นโดยที่ให้อยู่ในตำแหน่ง Performance Analytics และยังมีการควักเงินส่วนตัวเพื่อเป็นค่าเรียนโค้ชให้กับเด็กคนนั้นด้วยและเวลาผ่านไป 25 ปีครับเด็กน้อยวัย 16 ปีในตอนนั้น เขาก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมปอร์โต้และชื่อของเด็กคนนั้นก็คืออังเดวิลัสโบอาส บ๊อบบี้ ร็อบสันเขาได้บอกว่าผมมูรินโญ่และโบอาสเรา3คนสนิทกันมากๆถึงแม้ว่าเราจะมีอายุที่ห่างกันเท่าตัวแต่ยิ่งเราใช้เวลาด้วยกันมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งชอบกันมากขึ้นเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์และนิสัยส่วนตัวพวกเราเข้ากันได้ดีมากๆก่อนที่บ๊อบบี้ ร็อบสันเขาจะสามารถพาทีมเป็นแชมป์ลีกได้2ฤดูกาลติดต่อกันพร้อมกับแชมป์บอลถ้วยทาซาเดปอร์ตุเกาด้วยการเอาชนะทีมเก่าของเขาอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนในเกมนัดชิงชนะเลิศและโจเซ่ มูรินโญ่เขาก็ได้ออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากๆบ๊อบบี้เขาคือตำนานที่แท้จริงของโลกฟุตบอลและผมได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากเขาแม้แต่เรื่องง่ายๆอย่างการครองบอลการจ่ายบอลที่เขานั้นมีวิธีการพูดวิธีการสอนไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว และยังรวมไปถึงการรักษาสมาธิในเกมให้เกิดเป็นความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชนะให้ได้อยู่ตลอดเวลาอีกด้วยบ๊อบบี้เขามีความเคารพให้ทุกเกมการแข่งขันอยู่เสมอถ้าเรามีเกมฟุตบอลยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์เขาจะกระตุ้นให้เราทำผลงานให้ดีภายในเวลา 75 นาทีและหลังจากนั้นนักเตะ 3 คนจะถูกเปลี่ยนตัวออกมาเพื่อให้ไปพักเพื่อให้มีความสดและก็พร้อมสำหรับเกมต่อไป คือบ็อบบี้ ร็อบสันเนี่ยเขาได้เจอกับโจเซ่ มูรินโญ่ตั้งแต่ในช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มต้นอาชีพโค้ชเลยในเวลานั้นอ่ะ บ็อบบี้ ร็อบสันเขายังพูดภาษาสเปนหรือว่าภาษาโปรตุเกสได้ไม่ดีเท่าไหร่และโจเซ่ มูรินโญ่เขาก็คือคนที่มาคอยเชื่อมโยงทุกคนในทีมเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงานโค้ชงานนักเตะหรืองานอะไรก็ตามครับที่ล้วนเป็นงานที่ยากมากๆแต่มูรินโญ่เขาก็ทำมันได้อย่างง่ายๆเลยเขาได้ผสมผสานนักเตะ2กลุ่มเข้าด้วยกันเป็นอย่างดีอยู่ใกล้ชิดกับบ็อบบี้ ร็อบสันเพื่อทำการส่งต่อข้อความที่เขาอยากจะสื่อออกไปให้นักเตะได้รับรู้หรือแม้แต่ข้อความที่นักเตะอยากจะสื่อสารกลับมาให้กับโค้ชและด้วยอายุที่มันไม่ห่างกันเท่าไหร่กับนักเตะเนี่ยเขาก็เลยมีความใกล้ชิดมีความสนิทสนมกับนักเตะมากๆพวกเขานั้นสนิทถึงขนาดที่ว่านักเตะหลายๆคนในทีมได้ชวนโจเซ่ มูรินโญ่ไปกินข้าวกับครอบครัวของเขาในช่วงวันหยุดเป็นประจำเลยหรือแม้แต่ช่วงเวลาหลังการฝึกซ้อมก็ชวนไปดินเนอร์ด้วยกันที่บ้านการทำงานระหว่างโจเซ่ มูรินโญ่กับบ็อบบี้ ร็อบสันทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะราบรื่นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับเมืองใหม่สถานที่ใหม่อาหารการกินชีวิตครอบครัวทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์มันยังคงตามหลอกหลอนทั้งคู่ไม่เลิกเพราะว่ามันดันมาเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกรอบหนึ่งจากในตอนที่เขาอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมันได้มีเคสของเซอร์กี้เซบาคอฟที่อุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เขาเป็นอัมพาตและในครั้งนี้มันเกิดขึ้นกับที่ปอร์โตเมื่อลุยฟิลิเป้กองกลางวัย 26 ปีเขาได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์อีกคนหนึ่งลุยฟิลิเป้เนี่ยครับเขาเป็นหนึ่งในนักเตะ playmaker ตัวความหวังของสโมสรแล้วก็ทีมชาติเลยแต่ว่าวันนี้เขาได้เสียชีวิตลงไปแล้วมันก็เลยทำให้ โจเซ่ มูรินโญ่แล้วก็บ็อบบี้ ร็อบสันเขาอยู่ในช่วงเวลาแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่อยากจะทำงานที่ปอร์โต้ต่อไปเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้สร้างปอร์โต้ขึ้นมาให้มีความเป็นหนึ่งเดียวทุกคนในทีมนั้นสนิทกันหมดไม่ว่าจะเป็นนักเตะด้วยกันเองหรือระหว่างนักเตะกับสตาฟโค้ชทุกคนเป็นเพื่อนกันจริงๆครับมันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมพวกเขาทั้งหมดได้กลายมาเป็นเหมือนครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเลยและปอร์โต้ในช่วงเวลานั้นพวกเขาก็กลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้อย่างน่าดูแล้วก็เพลินตามากๆความนิยมในตัวของบ็อบบี้ ร็อบสันมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันและหลังจากเกิดเหตุการณ์ของลุยฟิลิเป้มันก็เป็นทางอาร์เซนอลที่ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อขอให้บ็อบบี้ ร็อบสันไปเป็นผู้จัดการทีมแทนจอร์จเกแฮมและโจเซ่ มูรินโญ่ก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเนี่ยมันคือโอกาสที่ดีเลยที่พวกเขาทั้งคู่จะได้ไปคุมทีมจะได้ไปอยู่ในลีกที่มีระดับที่สูงขึ้นถึงแม้ว่าในใจของโจเซ่ มูรินโญ่เขาจะรู้สึกว่ากันโชเซเรียอิตาลีมันคือลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและเขาอยากจะไปทำงานที่นั่นมากกว่าแต่ถ้าบ็อบบี้ ร็อบสันเขาได้งานที่อังกฤษมันก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่ แต่ว่าประธานสโมสรของปอร์โต้ในช่วงเวลานั้นนะครับปินโตดาคอสตาเขาได้ขอร้องให้ทั้งคู่อยู่ต่อซึ่งบ็อบบี้ ร็อบสันเขาก็โอเคเพราะว่าเขาเพิ่งจะมาทำงานที่ปอร์โต้ได้ไม่นานและเขาก็สามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตที่โปรตุเกสได้แล้วด้วยและเวลามันก็ผ่านมาเรื่อยๆจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 1996 ที่สโมสรบาร์เซโลนาเขากำลังมองหาเฮดโค้ชคนใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ของโยฮัน ครัฟ และชื่อของบ็อบบี้ ร็อบสันมันก็ถูกพูดถึงครับโจนกัสปาร์ตเขาก็เลยไปสอบถามลุยฟิโก้ที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วว่าบ็อบบี้ ร็อบสันเป็นคนยังไงบ้างก่อนที่ลุยฟิโก้เขาจะได้ตอบกลับไปครับว่ายอดเยี่ยมเก่งฉลาดมากๆและโดยเฉพาะคนที่เป็นมือขวาของบ็อบบี้ ร็อบสันก็คือโจเซ่ มูรินโญ่ที่อนาคตเขาไกลแน่ๆและหลังจากนั้นครับการติดต่อพูดคุยก็เกิดขึ้นมูรินโญ่ได้กลายมาเป็นตัวแทนของบ็อบบี้ ร็อบสันเพราะว่าเขาสามารถพูดภาษาสเปนได้เขาได้วางแผนทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีเลยว่าเขาจะขับรถไปถึงบาร์เซโลนาและพอคุยเสร็จก็จะขับรถกลับมาที่ปอร์โต้ภายในวันเดียวกันคือโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเขาไม่สามารถนอนค้างที่บาร์เซโลนาได้ครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นน่ะภรรยาของเขามาทิลเดฟาเรียหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าทามิเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่และในระหว่างที่โจเซ่ มูรินโญ่เขากำลังขับรถกลับมาที่ปอร์โต้เนี่ยครับมันก็เป็นการขับรถทางไกลเนาะประมาณ350กิโลเมตรในช่วงเวลาราวๆตีหนึ่งตีสอง ที่มันผ่านการทำงานหนักมาทั้งวันและผ่านการใช้สมองการพูดคุยต่อรองรายละเอียดมาทั้งวันแล้วอะ มูรินโญ่เขาก็เหนื่อยแหละและเขาก็เผลอหลับในจนเกิดเป็นอุบัติเหตุรถชนอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้โชคดีครับโจเซ่ มูรินโญ่เขารอดมาได้มีแค่รอยฟกช้ำแล้วก็หัวแตกนิดหน่อยเท่านั้นเอง และเมื่อการพูดคุยการต่อรองทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วบ็อบบี้ ร็อบสันกับโจเซ่ มูรินโญ่พวกเขาก็ได้ย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาและอย่างแรกที่โจเซ่ มูรินโญ่เขาได้ทำก็คือ เขาได้แนะนำให้บ็อบบี้ ร็อบสันขายลูกชายของโยฮัน ครัฟเฮดโค้ชคนก่อนออกจากทีมไปเลยเพราะว่าโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเขารู้สึกว่าจอร์ดี้ ครัฟเขาจะกลายมาเป็นตัวปัญหาภายในทีมเพราะเขาไม่รู้ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าจอร์ดี้ ครัฟไม่ได้ลงเล่น ถึงแม้ว่าตัวของจอร์ดี้ ครัฟเขาจะยืนยันกับบ็อบบี้ ร็อบสันแล้วก็โจเซ่ มูรินโญ่ว่าเขาจะลงเล่นภายใต้การคุมทีมของทั้งคู่โดยที่ไม่สร้างปัญหาอะไรอย่างแน่นอนแต่โจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าจอร์ดี้เขาไม่ได้ลงเล่นเขาก็คงกลับไปที่บ้านและพ่อของเขาโยฮัน ครัฟก็คงจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ถึงไม่ได้ลงเล่นและถ้าในสัปดาห์ต่อมาเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงผู้คนก็จะคิดว่ามันน่าจะมาจากคำสั่งและก็อิทธิพลของคุณพ่อโยฮัน ครัฟไม่ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนครับมันก็จะมีแต่เรื่องให้พูดถึงการปกครองทีมมันก็จะทำได้ยากขึ้น และโจเซ่ มูรินโญ่เขาก็ได้ติดต่อไปหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการเจรจาก็เกิดขึ้นอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน มาร์ติน เอ็ดเวิร์ดส์และมอริส วัตกินเข้ามาร่วมในโต๊ะเจรจาก่อนที่จะตกลงกันได้ที่ราคา 1.4 ล้านปอนด์จอร์ดี้ ครัฟย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญา 4 ปี คือในช่วงเวลาที่โจเซ่ มูรินโญ่เขาอยู่กับปู่บ๊อบเนี่ยครับเขาทำหน้าที่ทุกอย่างเลยแหละไล่ตั้งแต่ล่ามแปลภาษาจนกลายมาเป็นมือขวาวางแผนการฝึกซ้อมวางแผนการเล่น เจรจาต่อรองซื้อขายและเขาก็ยังเป็นคนคอยรวบรวมข้อมูลคู่แข่งรวบรวมข้อมูลนักเตะที่พวกเขานั้นสนใจด้วยนั่นก็แปลว่า ในตอนที่โรนัลโด R9 เขาได้ย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าข้อมูลชุดของโจเซ่ มูรินโญ่ที่เขาได้รวบรวมให้กับบ็อบบี้ ร็อบสันด้วย มันเป็นกระดาษ A4 ที่หนาเป็นปึกเลยครับ 30-40 หน้า มีรายละเอียดวิธีการเล่นของโรนัลโดเปรียบเทียบกับนักเตะกองหน้าคนอื่นๆ ซึ่งเป็นการรวบรวมมาจากตัวของเขาเองล้วนๆเลย เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่มี Opta Stat เนาะที่คอยเก็บข้อมูลให้ เพราะว่า Opta Stat เนี่ยเขาจะมาในช่วงต้นปี 2000 แต่ว่าในช่วงเวลานั้นน่ะมูรินโญ่เขาทำเองทั้งหมดทุกอย่างเลย มันมีบอกถึงจุดแข็งจุดอ่อน อะไรคือสิ่งที่พวกเราจะได้รับ หรืออะไรคือสิ่งที่พวกเราจะเสียไป ถ้าเกิดว่าโรนัลโดย้ายเข้ามาร่วมทีมจริงๆ นักเตะคนอื่นต้องมีการปรับตัว มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นยังไงบ้าง จนในที่สุดครับ เมื่อรวบรวมข้อมูลอะไรได้ครบหมดแล้วเนี่ย ประเมินแล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดี บาร์เซโลนาก็ยอมจ่ายเงินที่สูงถึง 15 ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าตัวให้กับโรนัลโด แต่ว่านักเตะที่โจเซ่ มูรินโญ่เขามองว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดในทีม มันไม่ใช่โรนัลโดครับ แต่ว่ามันเป็นนักเตะคนหนึ่งครับ ที่เป็นเด็กปั้นของสโมสรเลย เติบโตขึ้นมาจากลามาเซีย และในช่วงเวลานั้นเขาอายุได้ 25 ปี นั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลา โจเซ่ มูรินโญ่เขาคือโค้ชที่ชื่นชอบเกมรับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เขามองว่ามันสมองของกวาร์ดิโอลาเนี่ยมันสุดยอดมากๆ เขาสามารถช่วยให้เกมรับแน่นขึ้น เขาสามารถช่วยให้กองหลังเล่นได้ง่ายขึ้น และเขาก็ยังสามารถช่วยบิวอัพจากแดนหลัง ออกบอลซ้ายที ขวาที หรือแม้แต่การส่งกลับหลังหรือการส่งขึ้นหน้า กวาร์ดิโอลาคือคนที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในสนาม และรวมถึงจังหวะเกมของบาร์เซโลนาทั้งหมดเลย แต่ว่าช่วงเวลาของบ็อบบี้ ร็อบสันกับโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเขามีโอกาสได้อยู่ที่บาร์เซโลนาเพียงแค่1ปี โดยที่พวกเขานั้นสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ 3 รายการ นั่นก็คือ ยูโรเปียนคัพวินเนอร์สคัพโกปาเดเล และก็ซุปเปอร์โกปาเดเอสปานา คือตามหลักแล้วเนี่ยการคุมทีมได้ 3 แชมป์ตั้งแต่ปีแรก เขาควรจะได้รับการต่อสัญญาหรือไม่ก็ได้รับโอกาสในการคุมทีมต่อไปด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่ใช่ที่บาร์เซโลนา เพราะว่าวิธีการฝึกซ้อมของบ็อบบี้ ร็อบสันเนี่ยมันค่อนข้างจะโบราณ ล้าหลัง คือมันก็ตามสไตล์ฟุตบอลอังกฤษแหละครับ ที่มันจะเน้นในเรื่องของการโยนยาวมากกว่าฟุตบอลสเปน และยิ่งเป็นฟุตบอลของบาร์เซโลนาด้วยแล้วเนี่ย พวกเขาจะเน้นในเรื่องของการต่อบอลสั้น เล่นบอลบนพื้น และยิ่งเฮดโค้ชคนก่อนหน้านี้ก็คือโยฮัน ครัฟฟ์ เรายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เราหลับตาแล้วก็คิดดู เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของทั้งคู่แบบโคตรจะชัดเจน มันก็เลยทำให้บ็อบบี้ ร็อบสันแล้วก็โจเซ่ มูรินโญ่เนี่ย พวกเขารู้ตัวว่าต่อให้เกมในนัดสุดท้าย ซึ่งก็คือนัดชิงชนะเลิศโกปาเดเลกับเรอัลเบติส ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตาม จะชนะหรือว่าจะแพ้ พวกเขาไม่ได้ไปต่อแน่นอน และหลังจบเกม บาร์เซโลนาสามารถเอาชนะเรอัลเบติสไปได้3-2 ก่อนที่โจเซ่ มูรินโญ่เขาจะได้มาประกาศบอกกับแฟนบอลบาร์เซโลนาทุกคนในวันนั้นว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน วันนี้ วันพรุ่งนี้ หรือแม้แต่วันไหนก็ตาม ผมจะยังคงมีบาร์เซโลนาอยู่ในใจเสมอ และในช่วงปิดฤดูกาล บ็อบบี้ ร็อบสันเขาก็ถูกยกเลิกสัญญา ก่อนที่จะเป็นทางหลุยส์ฟานเกาที่คุมทีมอายักซ์คว้าแชมป์ได้ถึง 11 รายการภายใน 6 ปี เข้ามาสานต่อ แต่ว่าในครั้งเนี่ยครับ บอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาพวกเขานั้นต้องการเก็บตัวของโจเซ่ มูรินโญ่เอาไว้กับทีม และนั่นมันก็หมายความว่า 6 ปีที่สำคัญที่สุดในชีวิตของโจเซ่ มูรินโญ่ที่ได้รับการฝึกสอนจากบ็อบบี้ ร็อบสันมันก็จบลงแล้วมันจบลงในปี 1997 คือเรื่องราวของโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยครับมันมีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกเอ๊ะได้ตลอดเลยอ่ะ คืออย่างใน EP ที่แล้วอ่ะผมก็เอ๊ะในเรื่องของความใจเย็นมาใน EP เนี่ยผมก็เอ๊ะ <laughs> ในตอนที่เขาบอกว่าเขาจะมีบาร์เซโลนาอยู่ในใจตลอดไปผมก็แบบโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ย อัดกันยับเลยนะอย่างกับเป็นคนที่เกลียดกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะคือมันก็น่าสนใจแหละครับน่าสนใจมากๆเลยสำหรับเรื่องราวของผู้ชายคนนี้มันมีอะไรที่ไม่คาดคิดอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับทั้งที่มันเพิ่งจะผ่านมาแค่2 EP เท่านั้นเองและสำหรับ EP ที่2มันก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับยังไงผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเหมือนเดิมนะและถ้าชื่นชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ